ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ออกมาล่าหนูนากันอีกเช่นเคยนะครับ ดักไว้หลายที่แล้วครับ ลืมนึกว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มานะครับเลยเพิ่งหยิบโทรศัพท์ถ่าย ผมก็ได้ดักแปลงไกลๆนู้นนะครับตรงป่าไผ่นู้นเลยนะครับ ไว้ประมาณ 40-50 หลังนะครับ นะครับ แล้วเราก็มาเดินแปลงนี้นะครับ ดูซิว่าจะมีตัวให้ดักหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ได้ดักหนูเสร็จแล้วนะครับ ดักประมาณ 50 หลังนะครับ ไม่ไหวเดินครับปวดขา โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเตรียมครัวนอนก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันตอนยามหนู ไปนอนนาแน่นะวิ ดักหนูนะ ไม่ใช่ไปนอน <laughs> กลางเต็นท์ ชิวๆ ครับผม ก็ได้เวลาออกไปหาที่นอนนะครับ ดักหนูนะครับ โอเคเดี๋ยวถึงที่แล้วเจอกัน มาเด้อพี่น้องก่อนยามหนู ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ได้ถึงเวลาออกมายามหนูแล้วเนาะ เราก็มาถึงจุดแรกนะครับ ที่เราดักกันนะครับ อยากจะดูกันว่า มีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผม จุดแรกไม่ได้สักตัวครับ ได้แค่แต่งบ่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดต่อไปครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็มาถึงจุดที่สองที่เราดักหนูนะครับ เดี๋ยวรู้กันว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ เดี๋ยวเจอกัน มาแล้วครับ ตัวหนึ่งมาแล้วครับ แล้วตัวที่สองก็ดิ้นอยู่นั่นนะครับ ตัวที่สอง นี่ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวเจอกัน นี่นะครับโฉมหน้าตัวที่สองเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สามครับ ก่อนหน้านี้มาขาดไปสามบ่วงเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู โอเค เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สี่ครับ พี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่ห้าครับ เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่หกครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน ครับผมจุดที่สองแล้วได้หกตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่สามจุดสุดท้ายครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับ แปลงที่สามนะครับ ไม่ได้สักตัวดักไว้ประมาณแปดหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับที่พักกันครับ พรุ่งนี้เช้าเรายามกันใหม่ เดี๋ยวเจอกัน
ครับ มานั่งกินกลางนามันก็ต้อง ดักหนูย่างหนูนะครับ นี่ดูย่างหนู ควันเยอะนะครับ พี่น้อง นี่ย่างหนูครับ รอกินข้าวกันครับ เดี๋ยวเจอกัน ก่อนนอนคืนนี้ครับ ตอนเช้าเจอกัน
ครับผมสวัสดียามเช้าครับเราก็มายามหนูนาและเก็บบ่วงดักหนูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันว่าเช้านี้เราจะได้ตัวไหมเดี๋ยวเจอกัน ครับพี่น้องบ่วงแรกก็ขาดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ่วงต่อไป ตัวแรกเช้านี้และน่าอาจจะเป็นตัวเดียวด้วยนะครับ บ่วงรูดบ่วงเสียหมดเลยครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สองจ้า เดี๋ยวเจอกัน
เขาก็มีนั่นเนี่ยเขา
ครับยอดรวมเช้านี้นะครับ นี่ไปกันหลายคนครับนู่นครับนู่นนู่นนู่นอีกกองนึงโอเค เช้านี้จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ